มาดูเรื่องของกล้วยที่ไม่กล้วยอีกต่อไปนะคะเพราะว่าทำรายได้ให้กับชาวบ้านที่จังหวัดชัยภูมิเป็นกอบเป็นกำนะคะกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็เลยขึ้นทะเบียนนะคะ GI กล้วยหอมทองหนองบัวแดงค่ะสินค้าไทยยอดนิยมในตลาดญี่ปุ่นสร้างรายได้เข้าจังหวัดชัยภูมิไม่ต่ำกว่า 40 ล้านบาทต่อปีค่ะบอกแล้วว่าเรื่องกล้วยแต่ว่าไม่กล้วยนะคะนายวุฒิไกรลีวีรพันธ์อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาบอกว่ากล้วยหอมหนองบัวแดงเนี่ยเป็นการนำกล้วยหอมพันธุ์กาบดำนะคะจากจังหวัดลพบุรีมาปลูกในพื้นที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิและด้วยพื้นที่ราบสลับกับเนินเขาเตี้ยภูเขาสูงสลับซับซ้อนลักษณะที่เป็นดินร่วนปนทรายแบบนี้แหละค่ะทำให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุโดยเฉพาะโพแทสเซียมที่จำเป็นสำหรับการเติบโตของต้นกล้วยส่งผลให้กล้วยหอมทองหนองบัวแดงมีลักษณะผลยาวใหญ่นะคะสีเหลืองนวลเนื้อแน่นแล้วก็เหนียวนุ่มหนึบหนับค่ะมีเนื้อละเอียดกว่ากล้วยชนิดอื่นลักษณะเปลือกเนี่ยจะมีความหนาแล้วก็ไม่มีจุดดำเรียกว่าเนื้อเนี่ยนวลผ่องยันเปลือกเลยนะคะเนื้อกล้วยก็เลยไม่ช้ำทำให้สะดวกแล้วก็เอื้อต่อการขนส่งด้วยแล้วก็ด้วยอัตลักษณ์ที่มันชัดเจนขนาดนี้ค่ะทำให้กล้วยหอมทองหนองบัวแดงขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI ถือเป็นพืชเศรษฐกิจหุบเขาเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดชัยภูมิที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งตลาดในไทยแล้วก็กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเรานะคะเผยแพร่อัตลักษณ์ไทยสู่นานาชาติโดยมีตลาดส่งออกที่สำคัญก็คือประเทศญี่ปุ่นสร้างชื่อเสียงรายได้ให้กับเกษตรกรจังหวัดชัยภูมิไม่ต่ำกว่า 40 ล้านบาทต่อปีค่ะนายวุฒิไกรบอกว่าการสนับสนุนสินค้าที่มีอัตลักษณ์ในพื้นที่แหล่งผลิตแต่ละท้องถิ่นให้ขึ้นทะเบียน GI ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรชุมชนแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าซึ่งนะคะกรมเนี่ยจะมีการส่งเสริมจัดทำระบบควบคุมคุณภาพสินค้าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคและขยายช่องทางการตลาดอย่างต่อเนื่องหากวิสาหกิจชุมชนหรือว่าชุมชนใดมีสินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่น ที่มีคุณลักษณะเฉพาะนะคะจะขอคำปรึกษาเพื่อยื่นคำขอขึ้นทะเบียน GI ติดต่อได้เลยที่ศูนย์บริการประชาชนนะคะกรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่าสายด่วน 1368 ค่ะ